เคยคิดกันไหมอะครับว่าความสุขเนี่ยมันเป็นเรื่องของโชคชะตาจริงๆเหรอ หรือว่าจริงๆแล้วมันคือทักษะที่เราฝึกกันได้ เหมือนกับการเล่นกีฬานี่แหละ คำถามที่ว่าความสุขเนี่ยเราสร้างขึ้นมาเองได้จริงเหรอ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ แล้วบอกเลยว่าวิทยาศาสตร์มีเรื่องที่น่าทึ่งมากๆ มาเล่าให้ฟัง โอเค ประเด็นมันคืออย่างนี้ครับ มันมีสองความคิดที่แบบต่างกันคนละขั้วเลย ระหว่างความสุขที่เป็นเรื่องของโชคที่ต้องรอ กับความสุขที่เป็นทักษะที่เราสร้างเองได้ แล้วความจริงมันเป็นแบบไหนกันแน่ล่ะ คือความเชื่อเก่าๆ เนี่ยเขาจะมองว่าความสุขมันเป็นเรื่องของดวง เหมือนสภาพอากาศอะครับ ควบคุมอะไรไม่ได้เลย แต่แต่เดี๋ยวก่อน มุมมองใหม่ทางวิทยาศาสตร์กลับบอกตรงกันข้ามเลยนะ ว่าจริงๆ แล้วความสุขมันคือทักษะครับ ฝึกได้สร้างได้พัฒนาได้ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้มุมมองใหม่นี้มันน่าเชื่อถือ เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกดูหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่กำลังจะเปลี่ยนความคิดของเราไปตลอดกาลกัน คนที่ออกมาจุดประเด็นนี้แบบจริงจังเลยนะครับ ก็คืออาร์เธอร์บรูคส์เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์สังคมที่ฮาร์วาร์ดแล้วก็มีคอร์สสอนเรื่องนี้ที่ดังมากๆเลยครับ ซึ่งเขาสอนว่าเราทุกคนเนี่ยสามารถสร้างความสุขที่แท้จริงขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง แล้วดูตัวเลขนี่สิครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น คน โห นี่คือจำนวนคนที่ลงเรียนคอร์สออนไลน์ของเขาเพื่อจะเรียนรู้วิธีสร้างความสุขให้ตัวเอง มันบอกชัดเลยนะว่า นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ แต่เป็นสิ่งที่คนทั้งโลกกำลังให้ความสนใจอย่างมาก ทีนี้เพื่อให้แน่ใจว่าวิธีไหนมัน work จริง ๆ มันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับ ในปี สองพันยี่สิบ เขาไปรวบรวมวิธีสร้างความสุขมาทั้งหมด หกสิบแปด วิธี แล้วก็ให้สุดยอดผู้เชี่ยวชาญอีก หกสิบแปด คนมาช่วยกันจัดอันดับเลยว่าอะไรคือที่สุด โอเคครับ มาเริ่มกันที่รากฐานก่อนเลย ทุกอย่างมันเริ่มจากจุดเดียวกันครับ คือร่างกายกับจิตใจของเราต้องพร้อมก่อน เรามาดูกันดีกว่าว่าเสาหลักกลุ่มแรกเนี่ยมีอะไรบ้าง ง่ายๆเลยครับ สาม อย่างนี้มันไปด้วยกัน หนึ่ง คือออกกำลังกายให้ร่างกายมันหลั่งสารแห่งความสุขออกมา สอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาสมองจะได้ไม่ฝ่อ และ สาม เรื่องกินครับ ต้องกินของดีๆ เพื่อเป็นพลังงาน บอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้นนะ แต่มันคือฐานทัพของความสุขเลยละครับ พอร่างกายกับจิตใจเราพร้อมแล้ว สเต็ปต่อไปก็คือการเชื่อมต่อกับโลกภายนอกครับ ก็อย่างที่รู้กันว่าคนเราเป็นสัตว์สังคมอะเนอะความสุขของเรามันเลยแยกจากคนอื่นไม่ได้เลย แล้วจะทำยังไงล่ะ ก็อย่างเช่น ลองทำดีกับคนอื่นแบบเล็กๆ น้อยๆ หรือตามหาเผ่าของเราให้เจอครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนที่สนใจอะไรเหมือนกัน หรือเพื่อนที่ทำงาน แล้วก็อีกข้อที่น่าสนใจมากคือ การใช้เงินเพื่อคนอื่นครับ ข้อนี้อาจจะฟังดูแปลกๆนะครับ แต่ว่างานวิจัยเขาบอกชัดเลยนะว่าการใช้เงินซื้อของให้คนอื่น หรือเลี้ยงข้าวเพื่อนเนี่ย มันสร้างความสุขที่อยู่ได้นานกว่าการซื้อของให้ตัวเองซะอีก มันเหมือนเป็นการลงทุนในความสัมพันธ์นะครับ ซึ่งผลตอบแทนก็คือความสุขที่แท้จริง เอาละครับมาถึงกลุ่มสุดท้าย ซึ่งเป็นอะไรที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกขั้น นั่นก็คือการเติมความหมายให้กับชีวิต เป็นความสุขคนละแบบกับความสนุกชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ สามเสาหลักสุดท้ายนี้มันเหมือนเป็นตัวช่วยยกระดับจิตใจของเราเลยครับ อย่างแรกเลยคือการมีศรัทธาหรือหลักการอะไรบางอย่างมายึดเหนี่ยวชีวิตไว้ สอง คือการพาตัวเองไปสัมผัสกับธรรมชาติบ้าง เพื่อให้จิตใจได้พักผ่อน และสุดท้ายคือการให้โดยที่ไม่ต้องหวังอะไรตอบแทนเลย ทั้งหมดนี้แหละครับที่จะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตนี้มันมีความหมาย พอฟังมาทั้งหมดนี้เราน่าจะเริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นแล้วนะครับว่า วิทยาศาสตร์เองก็กำลังบอกเราเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า พลังในการสร้างความสุขเนี่ยมันอยู่ในมือของเรานี่เอง แล้วก็มีคำพูดหนึ่งอาร์เตอร์บรูคส์ที่ผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีมากๆเลยครับ เขาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องนั่งรอโชคหรือเหตุการณ์ดีๆ มาทำให้เรามีความสุข เพราะพลังนั้นน่ะอยู่ในมือของเราเองอยู่แล้ว ฉะนั้นบทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ ความสุขมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือการฝึกฝน มันเป็นทักษะอย่างหนึ่งเลยนะ ที่ยิ่งเราทำบ่อยๆ เราก็จะยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต่างจากการเรียนดนตรีหรือเล่นกีฬาเลย และคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ในบรรดาวิธีทั้งหมดนี้ มีข้อไหนที่เราจะเลือกเริ่มลงมือทำได้ ตั้งแต่วันนี้เลย เพราะความสุขมันไม่ได้รอโชคชะตาครับ แต่มันรอการลงมือทำจากเรานี่แหละ